ชนะเลิศขบวนพาเหรดได้แก่ สี สีอะไรดี สีอะไรดี สี สีน้ำเงินครับผม อ่า รางวัลทรงคุณค่าผมขนมไส้สับปะรดครับ ถูกใช่ไหมอิ๋มอิ๋มถูกอันไหม เอ้าหัวหลุด อ้าวขอแสดงความยินดีกับ คณะสีน้ำเงินนะครับชนะเลิศชนะเลิศไปเลย ว่าเล่นดูหลายติดอีหลีชนะเลิศ ชนะเลิศขบวนพาเหรดนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ อ่า ขอเสียงปรบมือกับคณะสีน้ำเงินครับผมเก่งมากครับเก่งมากชอบตรงที่มีช้างมีม้านี่แหละครับ
โอเค <laughs> อ๋อบุญพเวทใช่ไหมเออ
ไม่ขี่ไม่ได้ว่าจะลองขี่อยู่กลัวพังนะครับ
โอ
อ่ะ
้
ลำดับถัดไปครับ ผลการประกวด ผู้นำเชียร์ โคชสารเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศผู้นำเชียร์ ได้แก่ สีอะไรดีนะ เอาสีอะไรดีจ๊ะ สีเหลืองคิดว่าสีอะไรได้ ขอเสียงดังๆ เอาแล้วทำไมไม่เชียร์สีตัวเองวะ ฮะ เอาสีน้ำเงินคิดว่าสีไหนได้ ดังๆ สีแดง เอา เอาอะไรวะเอาแล้วสีเขียวล่ะ สีแดงสีเหลือง
อ๋อมันหัวกันหรือเปล่าเนี่ย
อะไรวะ ฮะ เอาเอาก็เอา ชนะเลิศสีเขียวครับผม อ่ะขอแสดงความยินดีนะครับผม เออเอาลุกลุกลุกครับลุก
อ้าวลูกแม่ลูกแม่
ลุก ลุก
สีเขียวเป็นแชมป์นี้เหรอ
สองคนสองคน อ่าขอเสียงปรบมือกับคณะสีเขียวด้วยครับเก่งมากลูกเก่งมาก
อีกคนนึงอีกคนนึง รักษาแชมป์ใช่ไหมนี่ ใช่ไหม
ผู้นำเชียร์ครับชนะเลิศผู้นำเชียร์
ปีที่ผ่านมาก็สีเขียวใช่ไหม
อ้าวทำไมมีคิ้วข้างเดียวลูก
เชียร์นี่ไหม
ทำไมเหลือข้างเดียวแล้วตกใหม่มา
ปีปีที่ผ่านมาสีเขียวใช่ไหมเชียร์โอ้
อ่ะ รายการสุดท้ายครับรายการสุดท้ายครับ
สุดยอด
ผลการ ประกวดกองเชียร์ คชสารเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนพังเคนพิทยา ผู้ชนะเลิศได้แก่ สีแดงครับผม อ่ะขอแสดงความยินดีด้วยครับมามารับรางวัลครับมารับรางวัล อ่าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสีแดงครับผม เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก
ถ้าได้ลีดก็จะมีลีดผู้นำเชียร์ขบวนพาเหรด
อ่ายิ้มลูกอ่า ต่อไปเป็นผลการประกวด ครูหน้าตาดีโรงเรียนบางเขนพิทยา
อืมเร็วเร็ว
ก็ อ้าว
เร็วเร็วเร็ว
ทำไมไม่เห็นด้วยเหรอครับ
เร็วเร็ว
ไม่มีเหรอครับก็ ครับผมอ่าในลำดับถัดไปครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบางเขนพิทยานะครับนายวิศวะโชบุดีครับได้ กล่าวพูดคุยกับลูกๆนักเรียนโรงเรียนบางเขนพิทยาแล้วก็ ได้ให้โอวาทพร้อมกับปิด กิจกรรมกีฬาภายใน คชสารเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ยังยังยัง เพราะว่ายังไม่ได้สรุป ไว้วันจันทร์ค่ะ ไม่มีเวลาค่ะเอาเป็นวันจันทร์
เรียนท่านผู้อำนวยการดำรงเกียรติบัญชานะครับ คณะคุณครูที่เคารพทุกท่านนะครับ ลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้สนุกไหมลูกสนุกไหมครับ